สวัสดีครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับได้จัดทำโครงงานที่มีชื่อว่า trans dot py Speech Recognition and Translate สมาชิกในกลุ่มนะครับประกอบไปด้วย นายษริภูมิ แสนโยชน์รหัส หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดหกเก้า และก็ผมนายสถาปวิทย์ วงศ์โกศลจิต รหัส หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดสอง ครับ สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงานชิ้นนี้นะครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนะครับด้วยเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่า เอ ไอ นั้นนะครับได้เข้ามามีบทบาทกับชีวิตประจำวันของผู้คนเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการศึกษา สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ หรือในด้านของสื่อออนไลน์นะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ พวกเราจึงได้เล็งเห็นถึงการประยุกต์ใช้ เอ ไอ เนี่ยให้เกิดประโยชน์กับชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดครับ โดยเรานะครับได้นำ เอ ไอ นี้นะครับมาทำในการตรวจจับเสียงครับ แล้วก็แปลภาษาออกมา ซึ่งเราต้องการทำออกมาให้มันสามารถแปลได้แบบเรียลไทม์ครับ เนื่องมาจากว่าในปัจจุบันนั้นนะครับ มีความหลากหลายของสื่อออนไลน์ที่เราได้รับชมเนี่ยมันมีความเปิดกว้างมากขึ้นครับ ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะสื่อในประเทศของตนเองเท่านั้น เพราะเหตุนี้นะครับจึงทำให้เกิดความหลากหลายทางด้านภาษาเข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าเป็นภาษากลางในการสื่อสารของคนทั่วโลกครับ ดังนั้นนะครับจึงเกิดมาเป็นโครงงาน Speech Recognition ตรวจจับคำพูดและแปลภาษาด้วย เอ ไอ นี้ขึ้นมาครับ โดยโปรแกรมนี้นะครับจะมีความสามารถในการแปลภาษาระหว่างภาษาไทย และภาษาอังกฤษได้แบบเรียลไทม์ครับ สำหรับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโครงงานชิ้นนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับก็คือ Python ครับผม Python นั้นนะครับเป็นภาษารูปแบบหนึ่งในการเขียนโปรแกรมครับ ที่มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการทำพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือในด้านของ Machine Learning ครับ โดยนักพัฒนานะครับมีการใช้ภาษา Python เนื่องจากว่าเป็นภาษาที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ง่าย รวมทั้งยังสามารถทำงานได้บนแพลตฟอร์มต่างๆ ได้อย่างมากมายครับ ต่อไปนะครับก็คือ PyCharm PyCharm นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการแก้ไข แล้วก็พัฒนาโค้ด Python ที่มีคุณสมบัติมากมายครับ เช่น การเติมคำแนะนำ การจัดระเบียบโค้ด การสร้างโค้ดอัตโนมัติ และเครื่องมือในการทดสอบและ debug ครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ Library ครับ Library นะครับเปรียบเสมือนเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่มีฟังก์ชันการทำงานเฉพาะทางครับ โดยประโยชน์ของ Library สำเร็จรูปนี้นะครับก็คือมันสามารถทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาสร้างโปรแกรม Library ขึ้นมาใหม่เองทั้งหมด แต่ว่าผู้ใช้สามารถที่จะนำเอา Library ที่มีการพัฒนาไว้อยู่แล้วเนี่ยมาใช้งานต่อยอดได้ครับ โดยอย่างในโครงงานชิ้นนี้ที่เราได้ทำขึ้นนะครับ เราก็จะมีการใช้ Library ดังนี้ครับ ตัวแรกนะครับก็คือ Speech Recognition ครับ นั่นคือเป็น Library ที่ใช้ในการทำให้ Python เนี่ยมีการวิเคราะห์นะครับว่าเสียงที่ได้รับฟังเนี่ยมันมีการพูดว่าอะไร Library ตัวต่อไปนะครับก็คือ Google Trans ครับ เป็น Library Free เอ พี ไอ นะครับของทาง Google เป็น Library ที่ใช้ในการแปลภาษานั่นเองครับ อย่างในโครงงานชิ้นนี้นะครับ ก็จะมีการแปลภาษา แปลงไปมาระหว่างภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษครับ โดยตัวสุดท้ายนะครับ Library ที่เราใช้ก็คือ พี วาย ที ที เอส เอ็กซ์ สาม นะครับ เป็น Library ที่ใช้ในการ convert ข้อความเป็นคำพูดนะครับ ก็คือจาก text to speech นั่นเองครับ ใน Library นี้นะครับ เราก็ใช้ในการทำให้โปรแกรมเนี่ยอ่านคำแปลที่ได้ออกมาเป็นคำพูดสำหรับหลักการทำงานของโครงงานชิ้นนี้นะครับ ก็ดังที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเรามีการนำใช้ Library เนี่ยในการเข้ามาช่วยในการทำงานของโปรแกรม โดยเริ่มต้นนี้นะครับ เราจะใช้ Library ที่มีชื่อว่า Speech Recognition ครับ โดย Library นี้นะครับจะทำหน้าที่ในการแปลงเสียงจากไมโครโฟนของอุปกรณ์ของเรานะครับ ซึ่งเป็น Input ในการรับข้อความเข้ามา จากนั้นก็จะมาแปลงเป็นข้อความนะครับ แสดงบนหน้าต่างแสดงผล ต่อจากนั้นนะครับ เราจึงใช้ Library ที่มีชื่อว่า Google Trans ครับ ในการแปลข้อความที่ได้รับมาเนี่ย เปลี่ยนเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่ง โดยอย่างในกรณีนี้นะครับ เราจะรับ Input เป็นภาษาไทย จากนั้นเราจึงมาแปลงด้วย Google Trans เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วต่อจากนั้นนะครับ เราจะใช้ Library สุดท้ายที่เป็นโปรแกรมในการอ่านข้อความที่ได้หลังจากการแปลภาษาแล้วนะครับ นั่นก็คือ Library พี วาย ที ที เอส เอ็กซ์ สาม นี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ โปรแกรมก็จะสามารถตรวจจับข้อความ แปลภาษา แล้วก็อ่านข้อความที่แปลได้ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
ในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นวิธีการดำเนินงานนะครับ ของรายงานที่พวกผมได้จัดทำขึ้นมานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการสืบค้นหาข้อมูลแล้วก็หาหัวข้อต่างๆ ที่เราต้องการที่จะทำนะครับ เมื่อทำการศึกษา library เรียบร้อยแล้วครับ พวกผมก็ได้เริ่มทำการเขียนคำสั่ง Python ขึ้นมาเลยนะครับผม ผมก็ได้เขียนคำสั่งไว้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ในบรรทัดที่ หนึ่ง ถึงบรรทัดที่ สาม เนี่ยครับ จะเป็นการเรียกใช้ library ต่างๆ นะครับผม Speech Recognition นะครับ ก็จะเป็นการเรียกใช้ library นะครับ ที่จะตรวจจับเสียงเพื่อแปลงเป็นข้อความนะครับ ในที่นี้พวกผมได้ใช้ Speech Recognition นะครับ แทนในตัวแปร เอส อาร์ นะครับ เพื่อง่ายต่อการเขียนคำสั่งครับผม แล้วก็จะมี library ที่มีชื่อว่า Google Trans นะครับผม ในตรงนี้นะครับ ใช้เพื่อการแปลงคำศัพท์จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษครับผม แล้วก็จะมี พี วาย ที ที เอส เอ็กซ์ สาม นะครับ library ตัวนี้นะครับ ก็จะทำการอ่านข้อความที่แปลงออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรทัดที่ หก นะครับ recognizer เท่ากับ recognizer dot recognizer นะครับ ในตรงนี้นะครับ หมายถึงการสร้าง object ที่มีชื่อว่า recognizer นะครับ แล้วทำการเก็บ library ที่มีชื่อว่า speech recognition นะครับ บรรทัดที่ เก้า นะครับ engine เท่ากับ pyttsx สาม init นะครับ ในตรงนี้นะครับ หมายความว่าเราได้ทำการเรียกใช้ library pyttsx สาม นะครับ เก็บใน object ที่มีชื่อว่า engine นะครับ เพื่อที่จะสร้างให้ engine นะครับ อ่านออกเสียงต่อไปครับผม บรรทัดที่ สิบสองถึงสิบสี่ นะครับ which sr microphone as source นะครับ หมายความว่าผมนะครับได้ทำการเปิดใช้ไมโครโฟนของผมนะครับ แล้วก็เก็บไฟล์เสียงที่ได้นะครับ ไว้ในคำไว้ในตัวแปรที่มีชื่อว่า source ครับ print กรุณาพูด ในตรงนี้นะครับ หมายถึงการที่เราจะให้ระบบนะครับ แสดง output คำว่ากรุณาพูดจุดๆๆนะครับ แล้วก็ audio เท่ากับ recognizer listen วงเล็บ source นะครับ ในตรงนี้หมายถึงนะครับ การที่เราจะเก็บไฟล์เสียงนะครับที่ได้นะครับ ใส่ในตัวแปร audio นั่นเองครับผม บรรทัดที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับ ThaiText เท่ากับ recognizer recognizer underscore google audio language th th ในตรงนี้นะครับ หมายถึง การที่เราเก็บคำศัพท์ที่แปลงออกมาได้จากการตรวจจับเสียงครับ เป็นภาษาไทย แล้วก็ทำให้ระบบนะครับ แสดง output ที่มีชื่อว่าคำศัพท์ที่ตรวจจับได้นะครับ เท่ากับบวก ThaiText ตรงนี้หมายความว่าให้ output นะครับ แสดงคำศัพท์ที่แปลงออกมาจากเสียงได้นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับผม บรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็น translator เท่ากับ translator English translation เท่ากับ English translator translate Thai text srcth des en print แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ English translation text ในตรงนี้นะครับ หมายความว่าการที่เราจะแปลข้อความที่เป็นภาษาไทยนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษ เราก็จะให้ output นะครับ แสดงคำว่าแปลเป็นภาษาไทยเท่ากับ English underscore translation text ในตรงนี้นะครับ หมายความว่าให้ output แสดงคำว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษเท่ากับ แล้วก็ให้แสดงศัพท์ที่แปลภาษาออกมาได้แล้วนะครับ บรรทัดที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด นะครับ ในตรงนี้นะครับ หมายความว่าให้ระบบนะครับ อ่านข้อความออกเสียงนะครับ ที่ศัพท์ที่แปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรทัดที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสอง นะครับ ในตรงนี้เป็นฟังก์ชันที่ว่าถ้าเกิดระบบนะครับไม่สามารถรับรู้เสียงหรือว่าไม่สามารถรับข้อความที่ผู้ใช้งานได้พูดออกมาได้นะครับ ผมก็จะทำการให้ระบบนะครับ print output ที่มีคำว่าไม่สามารถรับรู้เสียงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดระบบเกิดการ error นะครับ ผมก็จะสั่งให้ output print คำว่าไม่สามารถทำรายการของข้อมูลได้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมคร่าวๆในรายงานของพวกผมนะครับ ลองมาดูผลการดำเนินงานเลยครับ ทำการรันเลยครับผม สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ ผมชื่อเปา ตอนนี้ผมกำลังอัดวิดีโออยู่
Hello. one thousand two hundred thirty-four Hello. My name is Pao. Right now, I am recording a video.
นี่นะครับ เมื่อทำการรันโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ output นะครับ ก็จะแสดงคำว่ากรุณาพูดจุดๆๆนะครับ และเมื่อผู้ใช้งานระบบนะครับ ได้ทำการพูดข้อความอะไรสักข้อความหนึ่งนะครับ output นะครับ ก็จะประมวลผลแล้วก็แสดงเป็นคำว่าคำศัพท์ที่ตรวจจับได้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะทำการแสดงข้อความที่สามารถตรวจจับออกมาได้ครับผม แล้วก็ทำการแปลข้อความที่ตรวจจับมาได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นระบบก็จะอ่านออกเสียงข้อความภาษาอังกฤษออกมาครับผม แต่ถ้าเกิดระบบนะครับ ไม่สามารถรับรู้ข้อความหรือว่ารับรู้ศัพท์ที่พูดออกมาได้นะครับ จะแสดงผลแบบนี้ครับ นี่นะครับ ระบบก็จะแสดงคำว่ากรุณาพูดจุดๆๆ และเมื่อผู้พูดไม่ได้พูดข้อความหรือว่าไม่สามารถรับรู้ข้อความที่พูดออกมาได้นะครับ ระบบจะแสดง output คำว่าไม่สามารถรับรู้เสียงได้ครับผม การดำเนินงานนะครับ จากการดำเนินงานในโครงงานเรื่องตรวจรู้คำศัพท์โดยการเขียนคำสั่ง Python ผ่านโปรแกรม PyCharm ครับ มีผลสรุปว่านะครับ โปรแกรมสามารถทำงานตามที่วางไว้ได้จริง และมีคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ โดยเมื่อเราพูดคำศัพท์ที่เราต้องการที่จะแปลออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมนะครับก็จะรับศัพท์ที่ผู้ที่ผู้พูดได้พูดออกมานะครับ แล้วก็แสดงผลเป็นภาษาไทยให้เราได้เห็นนะครับ จากนั้นนะครับก็จะทำการแปลภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วระบบนะครับก็จะอ่านภาษาอังกฤษที่แปลออกมาได้ให้เราฟังอีกทีนึงครับ ข้อเสนอแนะนะครับ เราสามารถเพิ่มฟังก์ชันของโปรแกรมให้มากมายขึ้นได้นะครับ โดยการเพิ่มภาษาเข้าไปนะครับ อาจจะเป็นภาษาจีนหรือว่าภาษาอื่น หรือว่าสามารถทำฟังก์ชันเพิ่มเติมโดยการตอบกลับ หรือสั่งให้ระบบนะครับ ตอบกลับเราได้เสมือนกับการคุยกับโปรแกรมเลยครับผม ข้อเสนอแนะอีกข้อนึงนะครับ ก็คือหน้าจอแสดงผลนะครับ อาจจะยังไม่มีความสวยงามนะครับ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ในภายหลังครับ ก็รายงานของผมก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ